เอาละครับผมตามสัญญานี้ลงก็ทิมลิงก์ไว้นะเดี๋ยวก่อน คือลิงก์ที่บอกให้เราวะผมไม่แน่ใจว่ามันถูกไหม ว่ามันถูกหรือเปล่าพูดง่ายๆ คือถ้าคุณท่านผู้ชมโหลดไปครับหน้าเกมจะเป็นอย่างนี้แล้วพอเข้าเกมมามันจะเป็นหน้าสัญลักษณ์แบบนี้นะครับเด่นสุดแล้วตรงนี้นี่เด่นสุดแล้วเพราะว่าเกมอื่นผมแทบไม่เห็นเคยมีเลย ถ้ามันผิดก็ฝากบอกด้วยนะครับผมฮะ คืออย่าเพิ่งไปกดอ่านอนุญาตมันเยอะนะผมว่าเช็คดูก่อนนะเผื่อแบบโดนแฮ็กมา ใช่ผมก็มีแจกข้าวมาแจ้งแค่นี้แหละ <laughs> ก็น่าจะใช่นะเพราะว่า ข้อมูลที่ผมมีมันก็ชี้ไปที่ลิงก์นั้นหมดเลย แล้วบางคนอาจจะถามว่าเอาทำไมไม่ดูประวัติ การดูใน YouTube คือ ผมดูแทบ คือพูดง่ายๆคือ ถ้านับดูนะเกิน50คลิปอ่ะบอกตรงๆเกิน50คลิปเพราะผมหาโหลดโปรแกรมนู่นนี่นั่นเต็มเลยทั้งโปรแกรมโกง นู่นนี่นั่นโปรแกรมโกงยังไม่เอามานะเกมนี้ก็มีโปรแกรมโกง เอ้ยผมหาเพื่อแบบให้ทุกคนแบบเล่นได้แบบสนุกไงก็คือ อย่าโม้เลยแม่งเอ้ยขี้เกียจเล่นเองอะแม่งขี้เกียจฟาร์มยากชิบหาย อันนี้เราจะมาแบบสร้างรหัสใหม่นะผมอะ แบบมันแบบจะให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง เผื่อใครยังไม่รู้ x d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  ไว้ เอาจีนมาทำไม ถ้าใครอยากแฮกก็แฮกได้เลยผมอะ ไม่มีใครสร้างด้วยก็อยู่แล้ว ผมชอบอย่างนี้คือผมชอบอย่างนี้เลยเพราะว่ามันแบบไม่ต้องแบบมีแบบวิธีสอนเล่นอะมันเข้าปั๊บเข้าปุ๊บเข้าปั๊บเลย รีซดอน ไม่ได้เอามาใช้หรอกเอามาประดับ ดูเงินก็ได้มาเป็นล้านแล้ว ส่วนวันนี้ของก็ราคาปกตินี่คือสิ่งที่เราจะได้นะผม เข้าเกมมันจะได้ประมาณนี้ พอกดปุ๊บ ดูครับของที่เราได้ของก็จะประมาณนี้แล้วปุ๊บ เวลเราตันทันตาเห็น ส่วนนี้ของนะผมว่าคือตรงนี้จะบอกไว้ก่อนนะ คือของตรงนี้ครับเขาจะส่งมาแบบอย่างเช่นตัวที่ผมได้ใช่ไหม จะใช้เวลา4 วันมั่งมันถึงจะส่งมาในกล่องจดหมาย มันจะส่งมาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะประมาณนี้เพชรเราก็มี500,000ก็ สุ่มเอาตัวนี้ม่วงยังได้อะบอกตรงๆอะได้เลย นี่เรามาทำอะไรดีวะ ไม่มีอะไรให้ทำเลย มาแค่นี้ เอาตัวนี้ละกันหน้าเราจะวาดตัวนี้แบบดาวม่วง หรือว่าจะเอาตัวนี้ดี ยังไม่เข้าเดี๋ยวรอตะกบอยู่ พอมันมาเมื่อไหร่จะปั้นให้สุด เดี๋ยวเราจะเอาตัวราชินีน้ำแข็งเดี๋ยวขอหาแป๊บนะ ไม่นาน เฮ้ยปวดนิ้วไอ้เหี้ย ว้าตัวนี้ โอเคได้แล้วได้แล้วผีตัวนี้มาเยอะมาก ง่ายระบบเมกาตัวนี้เข้ามาอย่างมากอ้าว เอ้ยยัง เมกาตัวนี้ก็มีไก่ไฟแล้วก็ตัวนี้หมาไฟยังไม่เข้านะเพราะว่าถ้ามันเข้ามันจะทำตรงนี้ได้ ยังมีตัว นี่มันควรจะทำตรงนี้ได้คือยังไม่เข้า ต้องรอไม่เป็นไรมันอัปเดตอยู่ เทอมนี้มันอัปเดตเร็วทันตาเห็น อย่าพูดเร็วเถอะหายใจไม่ทัน ซึ่งอันนี้ เราก็มีจนเกินพอ มีเกินตั้ง19อัน หรือว่าเราจะเมกาตัวนี้ดีเอ้ยยังไม่มีเอ้ยซื้อในกล่องได้ในกล่องมี แต่ประเด็นคือตรงนี้มันซื้อได้สูงสุด10ครั้งต้องใช้เวลาสัก 3-4 วันก็ได้จะได้แล้ว4วันได้ตัวนี้8วันได้ตัวนี้4 1 4 2 8 4 3 12 12วันได้เมกาพวกนี้ครบ เพราะว่าเพชรมันจะส่งมาเรื่อยๆดูเพชรผมใช้ไปสุ่มก็ เหลืออยู่400,000หรือ40,000 400,000 400,000 เพราะสุ่มปกติใช้สัก20,000อยู่แล้วอันนี้เป็นหลักแสน <laughs> แล้วเราก็ประหยัดเพชรครับหรือว่าถ้ามันแบบฉลาดหน่อยสร้างหลายๆเซิร์ฟไว้แล้วก็ปั้นทีละตัวทีละตัวพร้อมๆกันเหมือนผมในตอนนี้กำลังจะปั้นตอนนั้นเมกาอยู่ จัดไปเลยครับ หมดจอย มีตรงนึงนะครับผมที่ผมอยากให้ดูตัวนี้นะครับสามารถเอาของได้ ปั๊บเราจะอัพตัวระดับพวกระดับ S เป็นเมกาก็ได้ตรงนี้ ของที่ผมต้องการก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เอาเสียมันหน่อย อุ้ยขาดอีก10เศษ เดี๋ยวนี้ย่อยเอา ง่ายนิสัยผมก็ดูไม่ออกหรอกตัวไหนมันแบบนิสัยดีเพราะว่านิสัยจะบอก status มัน อ๋อมันเป็นกับอันนี้ เพิ่ม เกือบกดที่ตัวนั้นแหละ เกือบเมื่อกี้กดเร็วไปหน่อย ได้มาอีกตัวหนึ่ง ครับส่วนท่านผู้ชมอยากรู้ว่าตู้อะไรนี้เพิ่มอะไร ก็ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับผมคืออาวุธในตู้มันจะเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมคือพวกอาวุธที่มันจะให้มันจะเป็นแบบพวกอุปกรณ์อันนี้ก็จะมีนี่ตัวนี้ ถ้าอยากได้ก็เอานะผม <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้ไงล่ะ ถ้าผมคิดว่าผมพูดอะไร ก็ลองกดเข้ามาแล้วไปสุ่มเองดี ส่วนอาวุธที่มันจะเป็นใหม่นะผมอะจะเป็นอาวุธพวกนี้นะผมอะ ซึ่งมันจะค่อยๆส่งมา หรือมันจำเป็นต้องใช้ปู มันจะมี อันนี้มันบางคนมันอาจจะใช้โปรแกรมโกง อาจจะไม่ทันขอเวลาแป๊บคือมันผมไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันเพิ่งเซิร์ฟหนึ่งแต่เขาทำได้ขนาดนี้หรือว่ามันมีแค่เซิร์ฟเดียว เพราะว่าผมยังไม่เห็นเซิร์ฟอื่นเพิ่มเข้ามาเลย โอ้พี่กระจูแม่งตึงตึงตึง ไป ตรงนี้อีกปั๊บให้มันพอดี เอามาเพิ่ม ผมคิดว่าเท่านี้น่าจะได้ครบแล้ว มาเริ่มอัพกันเลยความมันมาแล้ว ตัวที่สองโอ้ยปวดนิ้วโอ้ยพอละ เหลือโอ้400,000เหนื่อยเลยเสียง400,000โอ้ยสบายสบายกว่าเสื้อนั่นอีก ยัดมา ยัดมาเลย ปราบต่อไปก็ดาวแดง <laughs> ไม่เอาแล้ว แกะโอเคมา ผมเล่นอยู่อยู่ด้านนอกนะผมว่า มันอาจจะมีเสียงรบกวน มาดูดีกว่าว่าจะตึงขนาดไหน เรื่องจะหนาขนาดไหน ชิวมาแม่ง ไม่ต้องสอนไม่ต้องสอนผมเก่งอยู่แล้ว เปิดมาปั๊บได้โล่ในทันทีโอ้ย เป็นยังไง เพิ่งเปิดเกมมาผมก็ตึงแล้วตีไม่เข้าอ่ะ <laughs> โอ้ easy easy โล่โคตรหนาบอกตรงๆ ครับ ดูครับบึ๊บในโล่มาเพิ่ม หนักมากครับโอ้โหมาแล้วอันติสุดแรง หนักกระแทกใจครับ เว้ยมันโจมตีได้แค่แถวหน้าเดี๋ยวค่อยปิดฉากวอลเทแล้วกัน แรงจริงๆครับ จบแล้ว วิวแซกไฟ ปิ้ง 20,000เอาไงครับ ไม่รอด โอ้โหลมมาละเข้าห้องละขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนไปละ